นี่เลยครับผมคนนี้มีชื่อว่าราชาแอ็กสาวนะทุกคนนะเอ้ยสามารถเพิ่มเพื่อนได้ว่ะเพิ่มไว้ก่อน ถ้าอลังการที่สุดเท่พร้อมกับเสียงดัง มาครับผมตามชื่อในเกมเลยนะครับนั่นราชาแอ็กสาวนะครับมาดูที่ rank กันก่อนนะครับอันดับแรกแล้วคำบรรยายเขียนว่ารักนุ่นด้วยนะมาครับทุกคนมาดูที่ rank นะครับนะ rank โหมด 4v4 ทันแค่6ซีซั่นแล้วก็ rank จัดอันดับทั่วไปทัน7ซีซั่นนะทุกคนรอบนี้ไม่สามารถเปิดเช็คการเลื่อนขั้นได้ว่าทุกคนมาดูที่การตกแต่งด้านหลังนะทุกคนนะโอ้โหมี skin ปืนอัพเยอะเลยครับผมเป็นเลเวล7หมดเลยนี่หว่ามีเลเวล8 1อันแล้วก็มีพวกปักธงด้านล่างนะครับนะแล้วเขาก็อยู่ clan เลเวล1นะครับทุกคนโอเคครับผมต่อมามาดูที่การกดใจกันบ้างว่ามีอะไรบ้างอุ้ยมีแค่1ท่าว่ะทุกคนเป็นท่าสำหรับการเต้นคู่นะทุกคนนะเป็นท่าหัวใจอย่างนี้เลยโอเคครับผมต่อมาก็จะเป็น skin ปืนนะครับนะว่าทั้งหมดมี skin ปืนอะไรบ้างนี่เลยครับผมตามนี้เลยก็คือเป็น skin ปืนที่เขาเล่นกันบ่อยๆนั่นแหละปืนที่ถนัดนะทุกคนด้านบนเขียนว่าติด top 27 นครราชสีมานะทุกคนนะแสดงว่าราชาแอ็กสาวอยู่ที่จังหวัดโคราชนะทุก